สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผม ก็มาพิสูจน์หมาอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่สมุทรปราการ คลองด่านบางบ่อครับผม นี่บ่ครับ นี่หมาตัวนี้ครับ หมาตัวนี้นี่ชื่อว่านินจาครับผม ตายแล้วครับ ตายประมาณช่วงตี 1 ถึงตี 3 นี่แหละครับ ประมาณเอานะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงคืนยังได้ยินเสียงฮ้องอยู่ บ่คิดว่าสิตายครับผม และผมก็บ่ได้ ผมก็หลับไปเลยครับผม บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้เปิดธรรมะให้เบิ่งครับผม บ่ได้เปิดธรรมะให้หมาฟัง คือตัวไอ้ที่อยู่ หมาน้อยที่อยู่ไอ้ดอนเจดีย์นะครับผม ที่ผมฝังในคลิปที่แล้วนะครับผม ที่ว่าแขนขาอ่อน คออ่อนนะครับผม ตัวนั้นฟังธรรมะแล้วคออ่อน แต่ตัวนี้นี่หมาใหญ่แล้วได้อายุประมาณ 7 ปี ตัวนี้นี่บ่ได้ฟังธรรมะ ผมก็เลยอยากมาถ่ายคลิปให้เห็นว่า ระหว่างหมาที่เปิดธรรมะให้ฟัง กับหมาที่บ่ได้เปิดธรรมะให้ฟัง ร่างกายเขามันมีความแตกต่างกันแบบใด อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม ครับ เห็นบ่ครับ ขานี่แข็งไปเลย บ่อ่อนเลยครับ ขานี่แข็งไปเลย ขานี่แข็งไปเลยครับผม บ่อ่อนคือตัวนั้นครับ ซี้เกเรคือขอนไม้ขอนฟืน เห็นบ่ครับ นี่ครับ แข็งไปเลย นี่ครับ ยกขึ้นก็สิแข็งเกเรจั่งซี้เลย คอบ่อ่อนเลยครับ คอสิบ่อ่อนเลย เห็นบ่ครับ นี่ คอบ่อ่อนเลย แข็งเกเรเลยครับผม คือขอนไม้ขอนฟืน นี่ครับ แข็งเกเรเลยครับ บ่อ่อนเลยครับ บ่อ่อนเลย ไปหมด เวลาเฮาโยกนี่สิไปหมดเลย คือแข็งเป็น คือท่อนไม้ท่อนฟืน นี่คือมีความแตกต่างร่างกายระหว่างหมาที่เปิดธรรมะให้ฟัง กับหมาที่บ่ได้เปิดธรรมะให้ฟัง มันแตกต่างกันครับ จึงได้มาพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ครับผม ซึ่งถ้ามีโอกาสหรือจังหวะได้ก็สิได้พิสูจน์คนนำครับผม เพราะว่าเห็นแต่หลวงพ่อคึกฤทธิ์ ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่ง บ่ว่าในไทยหรือต่างประเทศหรือต่างจังหวัด มนุษย์ก็คือกันครับผม ได้ฟังธรรมะเข้าใจแล้วก็สิปลง ปลงได้วางได้ ร่างกายก็สิอ่อน คือคนบ่แม่นคนตายนะครับผม คือจั่งคนนอนหลับอยู่นี่ สัตว์ ผมก็มีโอกาสจังหวะได้พิสูจน์เบิ่งแล้ว ก็เป็นดังที่เพิ่นเอาคลิปมาเปิดให้เบิ่งครับผม เห็นแล้วครับนี่ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า มันเป็นจั่งซั้นอีหลีครับผม ถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ หรืออยากเปรียบเทียบคลิปที่ไอ้หมาที่อ่อน เวลาผมไอ้ดึงหูขึ้นมาแม่นบ่ แล้วผมก็โยกไปโยกมาสิอ่อน เวลาผมยกไปสิไปฝังก็บ่แข็งคือตัวนี้เด้ครับ นั่นคือผมเปิดธรรมะให้ฟังครับผม ตัวนี้ผมบ่ได้เปิดครับ ผมเพิ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี่ มาถึงตอนเช้า ผมก็เพลียอ่อนเพลียทำงานมาแล้วก็เลยบ่ได้มาสนใจว่าไผสิอยู่จั่งใดไปจั่งใด ก็เห็นอาการแล้วละ คือสิบ่ยังอยู่ แต่ด้วยความเมื่อยล้าของเฮาก็เลยนอนหลับไปเลยครับผม ก็เลยบ่ได้เปิดธรรมะให้ฟัง ตัวนี้เด้อครับ ก็พอดีก็เลยได้มาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งว่ามันแข็งครับ แข็ง นี่ครับ เห็นบ่ แข็ง แข็งเลยครับผม แข็งโป๊กเลยครับ นี่ ไปนำกันหมดเด้อครับ บ่อ่อนคือตัวนั้นเด้ นี่ แข็งหมดเลย แข็งเกเรเลยครับ เห็นบ่ แข็งเกเรไปเลย คือท่อนไม้ท่อนฟืนนี่แหละครับ ไอ้แต่หมาตัวนั้นมันสิ ตัวนี้สิอ่อนลง ไอ้ลงบ่ได้ครับ ได้ซ้ำนี่ครับนี่ คือนอนหลับนี่แหละ ครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ พี่น้อง ถ้าพ้อคลิปนี้แล้ว ก็เอาไปพิสูจน์เบิ่งเด้อครับ บ่ว่าเป็นสัตว์ของเฮา หรือ เอ้ย ฮ้อนคัก <laughs> เหงื่อออก หรือญาติพี่น้องของเฮา เฮาก็เปิดให้เพิ่นฟังได้เลยครับ ก่อนจะสิ้นใจ เปิดธรรมะให้ฟังเลยครับผม เปิดธรรมะให้ฟัง แล้วก็ถ้าพอดีเครื่องบินแล่นผ่านนะ ให้เครื่องบินแล่นผ่านแล้วก่อนสิเว้าต่อครับผม ก็เปิดธรรมะให้ญาติพี่น้อง หรือผู้ที่เฮาเป็นญาตินะครับผม ถ้ามีโอกาสหรือพอเป็นไปได้ให้เปิดให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันก็สิส่งผลถึงภาพภพหน้าไปสู่ภพภูมิที่ดีครับผม เฮาก็ได้บุญพร้อมครับผม เอาสมอทองยัดใส่หูเลยครับ ตลอดเลยก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น หรือไปเบิ่งคลิปของหลวงพ่อคึกฤทธิ์นะครับ เปิดยูทูบมาพิมพ์ว่าหลวงพ่อคึกฤทธิ์ เดี๋ยวก็สิเด้งขึ้นมาโลดดอกครับ ไปเปิดเบิ่งนะครับเด้อ แล้วเอาไปเฮ็ดตามครับผม มันคือบั้นตอนสุดท้ายของชีวิตของคนเฮาแล้วครับผม อันใดที่เฮาซอยได้ ที่เพิ่นสิไปภพภูมิที่ดี ก็ให้เฮาพยายามเฮ็ดนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไอ้คิดตาม